แนะนำตัวหน่อย หนูเป็นหมูหริ่งตัวล่าสุดที่อยู่ในการดูแลของหมอเอิร์ฟและหมอวิว หนูถูกส่งตัวมาจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองศรีราชา ให้มาอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองกระบอกคู่ ที่นี่มีประสบการณ์ในการดูแลหมูตุ๋นและหมูหวานมาแล้ว แต่ว่าตั้งแต่ย้ายมายังไม่ได้เจอกันเลย เพราะว่าหนูต้องกักตัวก่อนอ๋อ ลืมไป ลืมแนะนำตัว หนูเนี่ยมีชื่อว่าหมูปิ้ง ชื่อน่ากินไหมล่ะ แต่ว่าห้ามกินนะ เดี๋ยวจะโดนจับผิดกฎหมาย
เรียบร้อยมาก โอ้ย น่ารักไม่ไหว
หนูน่ารักขนาดไหน หมอชมตลอดเลย ขออวดตัวเองหน่อยนะ ฝากพี่ๆสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ให้พวกหนูด้วยนะ จะบริจาคนม เค เอ็ม อาร์ สำหรับเลี้ยงลูกสัตว์ หรือจะช่วยค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกนะ ระบุศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองกระบกคู่ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปเลยนะ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ